สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บ้านสวนนะคะ กิจกรรมวันนี้เราก็จะมีทำหลายอย่างนะคะหนึ่งในนั้นก็คือเราจะตัดต้นมะพร้าวนะคะ มะพร้าวอันนี้ด้วงกิน เราก็เบื้องต้นเนี่ย ขั้นตอนแรกเราจุดไฟเผาไปแล้ว แล้วก็ทีนี้มันก็ตายแน่นอน เสร็จแล้วเราจะตัดมันออกนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์ก่อน กำลังอาจจะต้องใช้เชือกผูกไว้ เพราะว่าเดี๋ยวตัดเนี่ยแล้วเดี๋ยวหล่นลงน้ำพอหล่นลงน้ำเราก็จะเอาขึ้นยาก เดี๋ยวเราตัดด้วยเลื่อยตัวนี้นะคะ เป็น STIHL MS 180 นะคะ สมรรถนะดีมาก เหมาะกับมีเอาไว้ใช้งาน แล้วเราก็มีหมาน้อย น้องน้ำตาลมาเฝ้าด้วยตาล น้องตาล เฮ้ อากาศดีนะแดดมีแดดแต่ว่าไม่ร้อนเท่าไหร่ เดี๋ยวเรารอทีมงานไปเอาเชือกก่อน
Okay.
เราต้องใช้บันไดในการที่จะปีนขึ้นไปผูกเชือก ดึงไม่ออกแล้วเมื่อกี้ดึงแล้วดึงไม่ออก ตอนแรกออกแบบสถานที่ปลูกไว้ไม่ดีเท่าที่ควร คือมะพร้าวเนี่ยรากเขาจะชอนชัยเยอะมาก ทีนี้เราก็มาปลูกมะม่วงไว้ตรงนี้ นี่ฮะมะม่วงเบา ออกลูกเต็มเลย ก็จะโดนรากมะพร้าวชอนชัยไปทั่ว เดี๋ยวมะพร้าวออกแล้วต้นไม้ต้นมะม่วง รวมถึงต้นนี้นะ อันนี้เป็นต้นกระท้อน ก็คงจะงามขึ้นด้วย ตอนนี้เราจะเอาเชือกผูกไว้ก่อนนะ เผื่อหล่นน้ำเราจะได้ลากเข้ามาได้ เราเป็นแผนกถือเชือกนะคะ มันก็เอียงอ่ะ ลุ้นกัน
ขยับยัง
ยังไม่ขยับ ไปมาแล้วไปทางนู้นแล้วไปทางนู้นแล้วไปทางนู้นแล้วเอ็นไปทางนู้นแล้วเอจะลงบ่อ
เอ๊ะ หลบหลบ
เดี๋ยวนะ แล้วไม่ปิดเครื่อง หลบก่อนนะ อุ้ย <laughs> ผูกตัวไว้ดิเอาผูกตัวไว้ดิ
ไหน
อะไร เดี๋ยวนะกลัว แผนก
ไปดึงไปแจ้เลยดิ
ผูกตัวพี่ไว้ได้ป่ะ เหมือนไม่ได้ดึงเลยนะเนี่ย มันจะขาดอยู่แล้วอ่ะ เออจะไปทางนู้นแล้วจะไปทางนู้นแล้ว เอ้ย ยังไงต่อ
โอเค
โอ้ยเดี๋ยว ไอ้ตาลหลบเร็วตาลหลบเร็ว ได้ไหมถึงไส้ยัง เฮ้ย เอ้ย โอ้ย เดี๋ยวโดนเลื่อย อ้าว ลงแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราก็ ยังไงต่อ ต้องตัดอีกท่อนไหม ลากไม่ไหว แต่เราต้องเอาพวกชิ้นที่เป็นใบๆออกก่อน อันนี้เอียงอ่ะ ไม่เท่าอันนู้นเลยอ่ะ เดี๋ยวเรากำลังมีไอเดียว่าเราจะ เอาตอนนี้สำหรับ ปลูกต้นไม้หรือไม่ก็จะวาง ไฟโซลาร์เซลล์นะคะ อาจจะต้องแต่งลงมาให้สั้นอีกหน่อย อ่ะ เดี๋ยวลุย เคลียร์ท่อนนี้ต่อ แล้วเดี๋ยวอันนี้ก็ลากไป เอาแนวตั้งนี้เลยใช่ไหม อ่ะ ล้มไหมไอ้นี่มันปักลงไปในใต้นี้แล้ว เดี๋ยวเรามีไอเดียนะเราจะตัดเอาไว้ทำที่นั่งนะคะ ไม่ทิ้งแล้วอันท่อนนี้
ก็เอาอะไรมา
ไม่เสมอแล้วเราก็ตั้งให้เอียง เฮ้ยเอาขึ้นมาอีกหน่อยดิได้ไหม เออให้มันนั่งพอสูงสูงหน่อย
ติดอะไรวะ
ติดกั้น อีกหน่อยเธอไปอีกหน่อย เออ ได้แล้วที่นั่งเอียงอ่ะ ต้องเจียใหม่ เดี๋ยวต้องทำให้มันเสมอเนาะ นี่นะเดี๋ยวทำเป็นที่นั่งได้ หลังจากตัดเสร็จแล้วนะคะนี่เราได้ที่นั่งนะคะ ตอมะพร้าวนะคะเอามาทำที่นั่งได้ แล้วก็ส่วนตรงนี้เราก็ ทำกระถางคุณนายตื่นสายนะคะ รับแสงได้เต็มที่มาตั้ง รอเขาออกดอก โอเคค่ะ คลิปการตัดต้นมะพร้าวนะคะ ด้วยเลื่อยยนต์ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ